หลังจากที่นาตื่นนอนนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้ว นาก็จะรดน้ำผักแต่วันนี้รู้สึกว่าตั้งแต่เสียบปลั๊กของปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มไดโว่เนาะเสียบเข้าไปแล้วรู้สึกว่าปั๊มมีเสียงแปลกๆ นาก็เลยเดินไปดูว่าเออมันเป็นเพราะอะไรทำไมเสียงมันแปลกๆถอดปลั๊กออกเสร็จแล้วนาก็ลงไปดูที่หลังบ้านนะคะขณะที่ไปถึงนะคะนาก็สังเกตว่าปั๊มมันมีความสูงขึ้นเขาเรียกว่าสูงขึ้นเหมือนมันจะพ้นเหนือน้ำนะนาก็เลยแค่ไปเขี่ยเขี่ยตรงเสาให้มันลงไปนิดนึงปรากฏว่าเสาหักค่ะทุกคนว่าทำท่าทำทางจะไปดูจะไปแลจะไปซ่อมปั๊มนะคะแต่กลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลยด้วยความที่ช่วงที่นาไปทำเป็นช่วงเช้าอยู่แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเย็นก็ไม่ได้เย็นมากนะแต่ถูกน้ำไม่ค่อยจะได้เนาะไม่อยากลง <laughs> ก็พยายามที่จะดึงสูงขึ้นเสร็จแล้วก็ตะโกนเรียกพี่ชายให้มาดู <laughs> ก็ใจจริงก็ไม่อยากเปียกน้ำแต่เช้านั่นแหละก็เลยโยนงานทั้งหมด <laughs> ที่เราสร้างขึ้นนี้ให้กับพี่ชายอีตัวปั๊มนะคะไม่ได้พังไม่ได้อะไรแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาจะพ้นเหนือน้ำเฉยๆนาก็อย่างว่าแหละหวังดีนะจะเอาปั๊มให้มันลงต่ำกว่านั้นแต่ก็ขามันหักขาก็ทำมาจากอะไรไม้ไผ่
สรุป
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะแบบว่าแช่น้ำนานเลยทำให้มันผุมันพังพอเราไปโดนโดนนิดๆหน่อยๆก็นั่นแหละค่ะอย่างที่เห็นพอพี่ชายนามาถึงนะคะแกก็ลงไปเลยเนาะลงไปเอ่อ <laughs> กระชากเขาเรียกว่ากระชากไหม <laughs> ไปดึงเออไปดึงไม้ไผ่นะคะกลับขึ้นมาแล้วก็มาทำให้มาทำขาให้ใหม่พี่ชายเป็นพี่ชายแท้ๆของนานะคะแต่คนนี้แกไม่มีครอบครัวเนาะแล้วก็ เอ่อไม่พูดเยอะดีกว่าเออแกก็อยู่กับนาอยู่กับครอบครัวนี่แหละอยู่กันไปแบบนี้แหละค่ะทุกคนหลังจากที่พี่ชายของนานะคะแกซ่อมขาปั๊มไดโว่เสร็จแล้วนาก็ขึ้นมาบนบ้านเสร็จแล้วก็ลองเสียบปลั๊กดูปรากฏว่าก็ใช้งานได้ปกติ เออเสร็จแล้วนาก็ทำงานของนาได้ตามปกติทั้งรดผักที่อยู่ในท่อบ่อปูนซีเมนต์ทั้งเอ่อเขาเรียกว่าที่นายชอบเรียกว่า greenhouse greenhouse กับสวนผักน้อยๆของหน้าเนี่ยแหละแต่ว่าเต็มไปด้วยแบบผักหลากหลายแล้วก็เออัดคักเอาจริงๆถ้าพูดตามความจริงใจจริงของนาถ้าเกิดว่านามีพื้นที่เยอะนาคงจะปลูกผักให้มันดูแบบกว้างกว่านี้ไม่แออัดอย่างนี้นะแต่ด้วยความที่พื้นที่มันน้อยเนาะแล้วก็เห็นถ้าใครได้เห็นคลิปนาแรกๆที่นาทำเนาะที่นาถ่ายรูปลงไอตอนที่นาทำโรงผักใหม่ๆ คือข้างหน้าตรงนี้มันจะโล่งเตียนหมดเลยไม่มีอะไรเลยเนาะเสร็จแล้วนะก็เห็นว่าเออมันเป็นพื้นที่ว่างพื้นที่โล่งนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะก็เลยคิดว่าถ้าเราทำซุ้มนั่งเล่นหรือว่าแบบเอ่อที่สำหรับปลูกผักไว้กินเองน้อยๆนี่ก็น่าจะแบบว่าทำให้ทุกอย่างมันดูแบบ สบายตาขึ้น จากแต่ก่อนมันก็มีแต่ความแห้งๆเนาะพอเรามันมีผักต้นผักอะไรขึ้นมาแล้วมันทำให้สดชื่นสบายตาขึ้นและผลที่ออกมาก็เป็นอย่างที่นาคิดค่ะ มันทำให้ทุกอย่าง ดูดีขึ้นสำหรับนานะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายสวัสดีค่ะ